ดีค่ะ ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ มากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้อง เมนูวันนี้มีลาบไก่จ้ะเนี่ย ลาบไก่ มีลาบไก่แล้วก็ลาบหมูจ้ะพี่น้อง นี่ลาบหมู ลาบดิบจ้ะพี่น้อง
ลาบดิบเนาะ
อันนี้เป็นเมนูของพ่อบ้าน เจ๊เดือนกินลาบไก่ กินคนละเมนูจ้ะ นี่เมนูลาบไก่ มาจ้ะพี่น้อง มากินด้วยกันค่ะ อันนี้พริกสด กินกับลาบ อันนี้ผักโขมลวก
กินเยอะๆ
จ้ะพี่น้อง
จะได้มีวิตามินทำงาน
กินคำใหญ่ๆ สิ <laughs> คำใหญ่ๆ แหนมอันละ 10 บาทจ้ะพี่น้อง แหนมหมู 10 บาท นี่เป็นผักโขมลวกจ้ะ ผักโขม ใครกินเป็นบ้าง กินแต่แมงหุ่ง มีผัก มีพริกสดจ้ะพี่น้อง นี่เป็นใบแมงลักจ้ะพี่น้อง กินกับลาบก็ได้ มันกล้วยหอมทองเลยจ้ะพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ สุกคาเครือจ้ะ สุกคาเครือ อันนี้ บัว มัดละ 10 บาทจ้ะพี่น้อง ได้ห้าฝัก กินไปฝักหนึ่งแล้ว 10 บาท <laughs> กินข้าวเอาอันนั้นมาโชว์ เอาหมากบัวมาโชว์ อันนี้หอมผักชีใส่ลาบ กินกับจ้ะพี่น้อง กินกับลาบ ใบผักอีตู่ก็กินกับแซ่บเลยแหละ กับลาบ ลาบหลายพอกินเลย คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง ฝากด้วยค่ะ ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลามค่ะ